เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม DGM GAMER นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอน trick พิเศษนะครับ เกี่ยวกับ Minecraft PE 0.15.0 นะครับผมก็คือการทำให้พวกสัตว์ต่างๆ หรือว่า monster ต่างๆ เดินกลับหัวกันนะครับผม โอเคครับ ตัวอย่างเดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ไหน ตัวอย่างดังนี้เลยนะครับผมเนี่ย มันก็จะเดินกลับหัวเงี้ยครับผมแล้วก็จะสอนวิธีทำให้แกะกลายเป็นสายรุ้งด้วยนะครับผม มันไม่ได้เป็นสายรุ้งแบบรุ้งวิ่งวิ่งมันจะสลับสีกันไปนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเกมหน่อยนะครับผม โอเคเสียงเกมเบาขึ้นแล้วนะครับผม <coughs> โอ้ยยังไม่หายไม่สบายเลย โอเคเดี๋ยวเราไปไกลกันก่อนนะครับผม โอเค อันแรกที่เราต้องเตรียมนะครับคือ name tag นะครับ name tag แบบธรรมดาเลยนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วก็anvil anvil anvil นะครับ anvil สองอย่างนี้ครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองแล้วก็ ไข่อะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาไข่เอาไว้ให้ดู ไม่ใช่โอ้เดี๋ยวควักเอาไว้ให้ดูเลย ครับ เดี๋ยวพวกไข่เนี่ย สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นโหมด Survival นะครับ ก็ไปเดินหาเอาเองนะครับผม ไม่ต้องขุดหลุมหรอก โอเคแล้วอันดับแรกครับ เอา anvil <coughs> เอา anvil วางก่อนนะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็เอา name tag วางไปอันหนึ่งครับ เนี่ยครับ name tag ปกตินะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อครับ ให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับ พิมพ์ว่า dinner bone นะครับผม bone ใส่ e ด้วยนะครับ นี่คือ name tag อันแรกที่เราต้องใช้นะครับผม โอเค แล้วก็เอามาเลยครับ โอเค แล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนก่อน ไหน นี่ครับ dinner bone นะครับ <coughs> เราลองเอานี่ครับ spawn ม้าวางครับ แล้วก็กดใส่เลยครับ เนี่ยม้าก็จะเดินกลับหัวอย่างนี้นะครับผม เทมาอันนี้ donkey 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 เดินกลับหัว ครับ นี่ donkey เดินกลับหัวครับ oh my god เท่มากนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ นี่ซอมบี้ monster ก็ได้ครับ ดูครับ เท่ไหมครับ โอเคครับ แล้วอันต่อไปครับ ให้กดที่ gravel เหมือนเดิมครับ เอ้ย anvil ครับ โอ้ย แล้วก็เอา name tag นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า เจฟนะครับ เจฟ J J E B นะครับผม แล้วก็อย่าลืมขีดนะครับ อย่าลืมขีดนะครับผม ขีดข้างล่าง กดดอนไปครับ แล้วก็เอามาครับ โอเคครับ แล้วเราลองเปลี่ยนเป็น เจฟดูนะครับผม นี่เจฟ เจฟ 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 ไม่ใช่ โอ เคครับ <coughs> โอเค นี่คือแกะนะครับ แกะสีต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง เอาแกะไว้ในหลุม <coughs> โอเค นี่ครับ แล้วเราก็กดใส่ไปเลยครับ ปึ๊บ ว้า ว้า เท่ นะครับ เทคนิคส่วนอันนี้ผมก็ไปดูมาจากดร.ดรอยเกมเมอร์นะครับ ผมก็ไปหาดูกันได้เลยนะครับ ผมอยากจะลองอย่างหนึ่งมันจะใช้กับตัวอื่นได้หรือเปล่า เราเอาวูฟมาสิ ข้องใจมาก ไม่ได้นะครับผม ใช้กับหมาป่าไม่ได้นะครับ เอาไอ้เหี้ยแดกแกะอีก เอา ตาย เอาละครับผม วันนี้ก็หมดกันไปแล้วนะครับ สำหรับทริค2อย่างนี้นะครับผม ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ นี่ โอเค กด